เรื่องของการเผาพื้นที่การเกษตรมีให้เห็นต่อเนื่องแล้วดูเหมือนว่าจะมากขึ้นนะครับ นี่คือภาพจากเพจศูนย์แจ้งข่าวบุรีรัมย์ครับได้โพสต์คลิปขณะที่เปลวไฟโหมไหม้ลามเข้าไปในไร่อ้อยครับในพื้นที่อำเภอบ้านด่านตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับลมที่ค่อนข้างแรงก็ทำให้ไฟเนี่ยลุกลามกินพื้นที่ไปเกือบเกือบสองร้อยไร่ทีเดียวครับล่าสุดเนี่ยสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับและพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดมาจากการเผาไร่อ้อยในพื้นที่อำเภอข้างเคียง หลังจากเผาไร่อ้อยแล้วไฟมันก็ลุกลามเข้ามาในพื้นที่อำเภอบ้านด่านตรงจุดนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับที่อีกหลายเพจในสื่อออนไลน์เนี่ยมีการแชร์ภาพการเผาพื้นที่การเกษตรกันในหลายพื้นที่เลยนะครับทั้งจังหวัดสระแก้วชลบุรีจังหวัดแพร่ที่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเผากันในช่วงค่ำ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นมาคอมเมนต์ในโพสต์กันจำนวนมากส่วนใหญ่มองว่าแม้จะผิดกฎหมายมีการกำหนดโทษเอาไว้อย่างชัดเจนแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับจึงเห็นว่าควรจะแก้กันที่ต้นต่อโดยห้ามโรงงานรับซื้ออ้อยเผาอย่างเด็ดขาดไปเลยครับ สำหรับการเผาในพื้นที่การเกษตรคุณผู้ชมครับวันนี้หยิบมาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากลายเป็นว่าวันนี้ดูว่าหลายพื้นที่มีการแชร์คลิปกันเยอะเลยครับว่าเผากันหนักจริงๆความผิดตามพรบสาธารณสุขครับนี่เป็นความผิดนะครับในฐานที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้จนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์ของผู้อื่นซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีครับแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท และหากมีการสั่งห้ามแล้วแล้วยังพบว่ายังเผาอีกยังเผาต่อเนี่ยยังถือว่าเป็นความผิดฐานที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีโทษเพิ่มอีกครับมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ขณะที่ถ้าเราไปดูค่าฝุ่นในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับไปตรวจสอบค่าฝุ่นกันในแอปพลิเคชัน ไอ คิว Air ครับได้ตรวจสอบคุณภาพอากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็พบว่าพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน สิบ อันดับแรกของไทยส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือครับ โดยค่าฝุ่นเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวัดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เอ คิว ไอ ซึ่งอยู่ในระดับสีแดงส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครพบว่าค่าฝุ่นสูงสุดบริเวณซอยศูนย์วิจัยซึ่งศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครได้รายงานครับว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มครับวันนี้ สามสิบแปด เขตวันนี้เช็คตั้งแต่เช้า ไม่มีพื้นที่ไหนขึ้นไปสีแดงนะครับวันนี้จะทรงๆอยู่ที่ ระดับสีส้ม ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์แนวโน้มครับว่าสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ พบการระบายอากาศเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแล้วก็คาดว่าความเข้มข้นของฝุ่นละอองก็มีแนวโน้มที่จะลดลงในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่จะลดลงแค่ช่วงสองวันนี้เท่านั้นครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่คาดการณ์ครับว่าสถานการณ์ฝุ่นนั้นจะไม่รุนแรงเหมือนกับช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับ